ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เดอร์มาพร
สวัสดีค่ะ แม่พลอยกับน้องพันธุ์ค่ะ แม่พลอยมีปัญหามากๆเลยเวลาที่น้องพันธุ์กินผักค่ะ น้องพันธุ์ไม่ยอมทานผักชนิดไหนเลย ซึ่งถ้ากินก็กินชนิดที่เรียกว่าแต่ผัก น้องพันธุ์จะกินแต่ไข่ข้าวและเนื้อสัตว์เท่านั้นค่ะ คุณแม่จึงกลัวน้องขาดสารอาหารและได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ส่วนเรื่องการขับถ่ายเป็นปกติดี ไม่ท้องผูก คุณหมอมีคำแนะนำไหมคะ ที่จะทำให้ลูกยอมทานผักค่ะ
คุณแม่ครับเรื่องของการไม่กินผักหรือเด็กไม่ชอบผักหรือเด็กเลือกกินเนี่ยครับไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่เลยนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับคุณแม่ครับจริงๆแล้วสาเหตุที่เป็นตัวร้ายเลยที่ทำให้เด็กไม่กินผักเนี่ยครับหนึ่งเลยครับมาจากเรื่องของตัวของเด็กเองครับในมนุษย์คนเราจะมียีนที่เป็นยีนที่ไม่ชอบรสขมอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่สองครับอันนี้สำคัญและมีอิทธิพลมากกว่าคือใครรู้ไหมครับคุณแม่เองแหละครับคุณแม่คุณพ่อนะครับถ้าคุณแม่คุณพ่อเนี่ยครับชอบกินผักลูกก็จะชอบตามเด็กไม่กินผักเป็นปัญหาใหญ่นะครับจริงๆแล้วเราสามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการป้องกันครับเริ่มได้ตั้งแต่อายุประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะกระตุ้นง่ายๆครับหนึ่งเลยครับเลือกผักให้ลูกนะครับโดยเฉพาะผักชนิดที่เด็กน่าจะชอบไม่ว่าจะเป็นผักที่มีรสหวานอย่างเช่นแครอทก็ได้ครับหรือฟักทองนะครับพวกนี้เนี่ยเป็นผักที่มีรสหวานอร่อยถ้ายังเด็กอยู่คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเอามาเป็นผักที่ต้มให้เปื่อยแล้วก็ทำให้ลูกกินได้ง่ายๆนะครับแต่ถ้าโตขึ้นมาหน่อยอาจจะมีสีสันอีกนิดครับเอาผักที่เป็นชิ้นๆอย่างเช่นแครอทนะครับหั่นเป็นแท่งเล็กๆนะครับแล้วก็อาจจะมีของให้จิ้มด้วยสนุกดีออกครับเพราะในเด็กครับถ้าเกิดว่าขาดผักก็จะมีปัญหาในเรื่องของหนึ่งลำไส้นะครับสองทำให้เด็กเนี่ยครับมีปัญหาในเรื่องของท้องผูกแล้วพอท้องผูกเรื่องต่างๆก็จะตามมาและอย่างสุดท้ายครับอย่าลืมครับเมื่อไหร่ที่กินผักแล้วนะครับให้น้องกินให้หลากหลายขึ้นเพิ่มผักแต่ละอย่างแต่ละชนิดเข้าไปแค่นี้น้องก็จะได้ทั้งผักแล้วก็ได้ทั้งความรักปลอดภัยปลอดโรคและมีความสุขด้วยครับแต่เมื่อไหร่ที่คุณแม่ทำให้น้องเขากินผักได้อย่าลืมนะครับรางวัลที่ดีที่สุดคำชมจากคุณแม่นี่แหละครับคำชมจากใจจะช่วยให้น้องมีกำลังใจและอยากกินผักต่างๆมากขึ้นอีกครับ
คุณพ่อคุณแม่ที่อยากให้ลูกรักมีผิวพรรณที่ดี ต้องบ่มเพาะนิสัยการทานผักให้กับลูกค่ะ เพราะผักนอกจากจะทำให้ลูกน้อยได้รับวิตามินและเกลือแร่ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้ว ผักยังช่วยให้เขามีผิวพรรณที่ดีได้อีกด้วย และก็อย่าลืมหมั่นทาโลชั่นบำรุงผิวให้กับลูกน้อยอย่างสม่ำเสมอนะคะ